สวัสดีค่ะ หนูชื่อปามอ ชื่อจริงชื่อยานิสาแก้วพันมา ตอนนี้เรียนชั้นม ห้า ห้อง สิบสอง หรือห้องนิติรัฐศาสตร์สังคมมสาดอทำไมหนูถึงมาเรียนด้านนี้น่ะหรอ เพราะหนูชอบฟังข่าวการเมืองแล้วในตระกูลมีการเอาเปรียบเรื่องมรดกด้วย เลยอยากเรียนด้านนี้เผื่อได้ใช้ในอนาคต ห้าห้าห้า หลังจากเข้ามาอยู่สายนี้ก็ได้ มีโอกาสไปแข่งตอบปัญหากฎหมายที่ศาล แล้วก็ได้โล่รางวัลที่สามมาหลังจากนั้นก็ไปแข่งสนามต่างๆทั้งอีสาน ได้รางวัลบ้างไม่ได้บ้าง แต่ได้ประสบการณ์มากทีเดียว งานอดิเรกตอนมต้นชอบเล่นแบดมินตันเคยแอบเปลี่ยนแนวไปเล่นบาสแต่ไม่รอด เลยกลับมาเล่นแบดเหมือนเดิม ห้าห้าห้า แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเพ่อหนูเป็นประธานศูนย์ครอบครัวพอเพียง และสปานักเรียนเลยทำกิจกรรมจนหัวหมุน เวลาทำงานค้างก็ไม่มีเฮ้อเปลี่ยนเรื่องดีกว่าหนูเป็นคนรักสัตว์มากๆ ถึงขั้นที่ตุ๊กแกยังบอกว่าน่ารักได้ แต่มีสัตว์ชนิดหนึ่งที่หนูรักข้างเดียวมาโดยตลอดคือแมว เพราะไม่เคยมีแมวบนโลกตัวไหนรักหนูเลย มีแต่วิ่งหนีเวลาไปเล่นด้วยมันไม่ยอมกินอาหารที่เราให้เพื่อชีวิตทาสแมวนี่รันทดริงริงแต่ที่โชคร้ายไปกว่านั้นคือหนูดันเป็นโรคภูมิแพ้ จะมีอะไรซวยไปมากกว่านี้ก็ยังดีที่สัตว์ชนิดอื่นยังเล่นกับหนูอยู่ เรามาต่อเรื่องนิสัยกันบ้างหนูเป็นพวกพูดเก่งเวลาอยู่กับคนที่ไม่พูด แต่กลับกันเวลาอยู่กับคนพูดเก่งกว่าจะเงียบไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน แต่หนูชอบคุยกับคนเงียบต่อมากกว่าเพราะหนูจะได้พูดมากได้ตามใจ อีอีชอบเม้ามอยตามภาษาคนชอบเรื่องชาวบ้าน ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีเวลาเรียนก็ตั้งใจเรียนปกตินะ แต่ถ้าเพื่อนพูดว่า มีอะไรจะเล่าคือหูผึ่งเลยอะไรคือการเรียน นั่นคือความคิดตอนได้ยินจากเพื่อนอล้อเล่นก็ไม่เสมอไปหรอก แต่ถ้าชอบอะไรมากๆ ก็จะตั้งใจสุดๆ เช่น การทำกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียนแบบนี้ คือตั้งใจมากอีกอย่างคือชอบทำอะไรใหม่ๆ สิ่งที่ไม่เคยทำเพราะคิดว่าชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเองนะ ลองดูสักตั้งดีจบดีกว่า เปลี่ยนไปเรื่องของกินบ้าง หนูกินทุกอย่างบนโลกนี้ได้ถ้าหิว ไม่ค่อยเลือกกินอะไรที่กินไม่เป็นก็จะลองกิน แต่ของโปรดตลอดกาลนั่นคือชา เขียวกับครัวซอง กินด้วยกันแล้วแบบอื้มอร่อย ถ้ามีโอกาสก็อยากกินทุกวัน ย้อนกลับมาพูดเรื่องงานอดิเรกดีกว่าลืมพูดหลายอย่างคือการร้องเพลงกับการอ่านหนังสือ การร้องเพลงหนูชอบร้องเพลงมาก ไม่ว่าจะร้องเพราะหรือไม่ก็ตามก็รู้สึกได้ปลดปล่อย เคยมีวันหนึ่งนั่งร้องเพลงลั่นห้องทั้งวันมันเป็นได้ยังไง คนเราเอาเสียงมาจากไหนมาร้องเพลงทั้งวัน แต่ก็นั่นแหละมีความสุขมากไม่รู้ไปเครียดอะไรมา หลังจากนั้นก็ร้องเกือบทุกวัน แต่วันละ หนึ่งถึงสอง เพลงพอ อันต่อมาคือชอบอ่านหนังสือจริงๆ ตอนเด็กไม่เคยแตะหนังสือเลย แต่ในตอนนี้เหมือนเพิ่งคิดได้ว่าเราต้องฝึก skill ด้านการอ่านเลยเริ่มฝึกอ่านจากหนังสือ บันเทิงจนไปถึงหนังสือวิชาการไปต่อมาต่อก็ชอบอ่านซะงั้น นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรที่อยากพูดแล้ว ไม่อยากพูดเรื่องประวัติการศึกษา เพราะจำชื่อโรงเรียนไม่ได้ และนี่คือประวัติส่วนตัวของหนูมันอาจจะไม่ตรงโจทย์ เพราะหนูชอบพูดไปเรื่อยมากกว่า ห้าห้าห้า ขอบคุณที่ละลอทมา ขอจอถึงตอนนี้ค่ะ บายบายต่อ